สวัสดีครับน้องๆนะครับ กลับมาพบกับครูแมนอีกแล้วนะครับผมซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการทำ paper practical นะครับผมว่า paper practical เนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับโดยนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับ separation technique เหมือนกัน แต่ว่าครูแมนนะครับผมจะขอเน้นเกี่ยวกับเทคนิคที่เรียกว่า chromatography นะครับซึ่งก็เป็นเทคนิคที่นะครับน้องๆที่เพิ่งเริ่มเรียน chemistry นะครับผมอาจจะเป็น year 9นะครับผมที่จะเริ่มเรียนกันนะครับ บางโรงเรียนก็อาจจะเรียนตั้งแต่ year 8นะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าเทคนิคนี้มีข้อดียังไงบ้าง สามารถทำให้เรา identify substance ได้ยังไงบ้างนะครับ โดย based on paper ที่เป็น practical paper นะครับผมเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ อันนี้เป็นโจทย์ข้อที่1นะครับผมก็นะครับ ที่มาก็จะมาจากนะครับผมCIE นะครับผม Chemistry Paper 6 นะครับผมเป็น practical paper นะครับ หน้าตาของอุปกรณ์นะครับ มันก็จะมีกระดาษอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็มี solvent นะครับผม แล้วก็มีฝาปิด อย่างนี้ก็เห็นชัดทันทีเลยนะครับว่าเทคนิคนี้จะเรียกว่า chromatography นะครับ มันจะมีที่มาจากการแยกสีนะครับผมในสมัยก่อน แต่ในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะแยกอะไรก็ได้ที่มันมีความแตกต่างทางด้าน solubility นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเทคนิคนะครับเราก็จะต้องอ่านโจทย์ให้ดีนะครับ ว่าโจทย์เขาถามอะไรบ้างนะครับ ก็คือ color นะครับ present นะครับผมในfruit sweet นะครับ สามารถที่จะ separate ได้โดยวิธีการด้านล่างนี้นะครับผม ซึ่งในที่นี้เขาบอกว่ามี hint ว่ามันเป็น water soluble dye นะครับผมคำว่า water soluble dye เนี่ย solvent ที่เราต้องใช้นะครับก็คือ water นั่นเองนะครับพอเวลาเจอโจทย์อย่างนี้จะง่ายหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาบอกเลยว่ามันละลายในน้ำได้ เพราะฉะนั้นถ้าละลายในน้ำได้เราก็ใช้น้ำเป็น solvent นะครับง่ายดีนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าโจทย์เขาบอกว่าละลายน้ำไม่ได้เราอาจจะต้องเลือก solvent อื่นๆ เช่นแอลกอฮอล์เป็นต้นนะครับ แต่ว่าในกรณีนี้ง่ายเลยนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคหนึ่งในการทำ practical paper นะครับผมสำหรับน้องที่เริ่มเรียนหรือว่ากำลังจะใกล้สอบแล้วนะครับ แต่ก็ลืมไปหมดแล้วว่าเรื่องที่เราเคยเรียนมาเมื่อตอนเยียเด็กๆเนี่ยนะครับผม เนื้อหาเป็นยังไงบ้างนะครับโอเค เพราะฉะนั้นเขาถามว่า name the process used to separate colors นะครับ เราก็บอกว่าเป็นวิธี chromatography ง่ายไหมครับ solvent ที่ใช้เนื่องจากมัน water soluble น้องๆ ก็บอกเลยครับว่าเราจะใช้ solvent เป็น water เห็นไหมครับ ง่ายมาก ต่อไปนะครับเขาบอกว่า result นะครับผมได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ คือมี sweet D กับ sweet C นะครับผม sweet C เนี่ยหน้าตาออกมาเป็น 4 จุดอย่างนี้ที่มี level ที่แตกต่างกันนะครับ D ก็มี 3 จุดที่มี level ที่แตกต่างกันนะครับผมโอเคนะครับ แล้วเขาก็จะถามอะไรบางอย่างนะครับ ให้เรา conclude จากตรงนี้นะครับอ่ะ ตรงนี้ครับเวลาเราดูเราจะต้องดู position แล้วก็จะดูจำนวน spot นะครับ ในที่นี้เราก็อาจจะบอกว่า C เนี่ยมีกี่ spot ที่แยกออกจากกันก็ 1 2 3 4 ใช่ไหมครับ อันนี้คือเป็นของ sweet C นะครับ ดังนั้น C ก็จะประกอบด้วย 4 substances นะครับ หรือว่า 4 components นะครับ ส่วน D นะครับ มี 1 2 3 นะครับ ก็ประกอบด้วย 3 substances ใน D นะครับผม โอเคเนาะนะครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะรู้ในใจได้แล้วนะครับ โอเค แต่ ตอนทำ chromatography เนี่ยครับ มันจะมีตำแหน่งเริ่มต้นนะครับ ที่ขีดด้วย อันนี้อาจจะขีดไม่ตรงขออภัยนะครับ ก็ เขาขีดไว้แล้วนะครับ แล้วก็ label ว่า B นะครับ โอเคนะครับ position B ย่อมาจากอะไรนะครับ ผมก็น้องๆก็สามารถเรียกได้ว่าเป็น baseline หรือว่าเป็น origin line ก็ได้ นะครับ แล้วแต่ว่าน้องๆจำได้แบบไหนหรือว่าชอบแบบไหนนะครับผม โอเคเนาะนะครับ ต่อไปเพราะฉะนั้น what conclusion can you draw about the C กับ D นะครับ sweet ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ ข้อสอบ practical จะเป็นแบบนี้ครับ เราจะต้องใช้ข้อมูลที่ได้จากการทดลองนะครับ แล้วเราลองมา analyze นะครับ น้องๆก็อาจจะดู mark นะครับว่าเขาให้กี่ mark นะครับ ให้3 mark เนี่ยเราก็ควรจะเขียนได้3 point นะครับ point ที่ 1 ก็คือ sweet C นะครับผมก็จะ contains กี่ substance ครับ contain 4 นะครับผม substances เห็นไหมครับ อันนี้ก็น่าจะได้1 mark แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ล้อกันนะครับ เราก็บอกว่า sweet D นะครับ ก็จะ contain เท่าไหร่ครับ contain 3 substance เนาะ นะครับ3 substances โอเค ยังได้คะแนนไม่ครบเลย เพราะว่ามันมี 3 คะแนนใช่ไหมครับ เราควรจะเขียนอะไรอีกดีนะครับ คราวนี้เรามาดูรายละเอียดนะครับ เนี่ยครับน้องๆอาจจะเขียนแค่นี้แล้วน้องๆก็อาจจะส่งนะครับ ปรากฏว่าน้องๆเขาจะได้คะแนนไม่เต็มนะครับ ตอนนี้ครับจริงๆ ถ้าเกิดน้องๆดูนะ สมมติข้อสอบมันออกแค่นี้นะ มี4 mark น้องๆหายไป mark หนึ่งน้องๆได้3 mark จาก4 mark น้องๆได้แค่คะแนนแค่ 75% เอง เห็นไหมครับนี่แหละครับ มันเป็นการที่จะทำให้เรา lose mark ไปโดยที่ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเรามาดูต่อครับ เราก็สังเกต position นะครับ chromatography ก็จะดู position ของ spot นะครับ จะพบว่า C กับ D เนี่ยมันมี 2 substances ที่นะครับมี position ที่ตรงกัน ดังนั้นเราก็อาจจะเขียนได้อีกอย่างหนึ่งว่า C and D นะครับผม นะครับผม share นะครับ two substance นะครับผม in common ก็ได้ครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าน้องๆจะเขียนเป็นคำพูดอย่างอื่นอะไรก็ได้นะครับผมโอเคเนาะนะครับผม C and D นะครับผมมี 2 substance ที่เหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับผมให้มันได้ใจความแบบนี้นะครับโอเคครับ หวังว่าคลิปนี้ก็จะให้ไอเดียกับน้องๆนะครับที่ว่า practical paper เนี่ยจะต้องพูดถึงยังไงนะครับ แล้วก็มี layout ของการออกข้อสอบเป็นยังไงนะครับผมหน้าตาของโจทย์ หน้าตาของ การทดลองที่ให้มาแล้วก็วิธีการทำนะครับผมโอเคครับ หวังว่าน้องๆจะได้ประโยชน์นะครับผมจากคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวกลับมาพบกับครูแมนใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ